การเผชิญหน้ามนุษย์ Toxic ในที่ทำงาน กลยุทธ์เอาตัวรอดเพื่อสุขภาพจิตที่ดี มนุษย์ Toxic เปรียบเสมือนมลพิษทางสังคม ในที่ทำงานพวกเขามักสร้างบรรยากาศเชิงลบ ส่งผลต่อสุขภาพจิต และความสัมพันธ์ของเพื่อนร่วมงาน บทความนี้รวบรวมกลยุทธ์สำคัญที่จะช่วยให้คุณรับมือกับมนุษย์ Toxic ในที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 1. พฤติกรรมมนุษย์ Toxic ชอบนินทาใส่ร้าย พูดถึงผู้อื่นลับหลัง มักสร้างเรื่องราวดราม่า ชอบสร้างความขัดแย้ง หาเรื่องทะเลาะวิวาทก่อกวนผู้อื่น ชอบเอาเปรียบ ฉวยโอกาสเบียดเบียนเอาผลงานของผู้อื่นเป็นของตัวเอง ชอบชี้นิ้วด่าโทษผู้อื่น ไม่รับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง ชอบกีดกันไม่ร่วมมือสร้างความแตกแยกแบ่งแยกพวก 2. การตั้งสติและควบคุมอารมณ์ สิ่งสำคัญคือต้องไม่ตกเป็นเหยื่อของมนุษย์ Toxic พยายามควบคุมอารมณ์อย่าโต้ตอบด้วยอารมณ์ 3. ควรหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรง หากเป็นไปได้ พยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรงกับมนุษย์ Toxic จำกัดเวลาการพูดคุย ปฏิเสธการเข้าร่วมกิจกรรมที่อาจเกิดความขัดแย้ง 4. สื่อสารอย่างชัดเจนและมั่นใจ เมื่อต้องเผชิญหน้า สื่อสารอย่างชัดเจน มั่นใจและตรงประเด็น ระบุพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม แจ้งผลกระทบที่เกิดขึ้น และตั้งขอบเขตความสัมพันธ์ 5. หาพันธมิตร และสร้างเครือข่ายสนับสนุน พูดคุยกับเพื่อนร่วมงานที่ไว้ใจได้ ระบายความรู้สึก ปรึกษาหารือแนวทางรับมือ สร้างกำลังใจให้กันและกัน 6. เก็บหลักฐาน หากมนุษย์ Toxic มีพฤติกรรมรุนแรงข่มขู่คุกคาม ควรเก็บหลักฐาน เช่นอีเมลข้อความ บันทึกเหตุการณ์ เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการร้องเรียน 7. รายงานต่อหัวหน้างานหรือฝ่ายบุคคล หากพฤติกรรมของมนุษย์ Toxic ส่งผลร้ายแรงต่อสภาพแวดล้อมการทำงานควรแจ้งหัวหน้างานหรือฝ่ายบุคคลทราบ เพื่อให้มีมาตรการจัดการอย่างเหมาะสม 8. ดูแลสุขภาพจิตของตัวเอง การเผชิญหน้ากับมนุษย์ Toxic อาจส่งผลต่อสุขภาพจิต ควรดูแลตัวเอง หาเวลาพักผ่อนทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย ฝึกสมาธิ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตหากจำเป็น 9. พิจารณาเปลี่ยนงาน หากพยายามทุกวิถีทางแล้ว แต่สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น ควรพิจารณาเปลี่ยนงาน เพื่อสุขภาพจิตและความเป็นอยู่ที่ดีของตัวเอง จำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ยังมีเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานฝ่ายบุคคล และองค์กรที่พร้อมให้การสนับสนุน การกล้าเผชิญหน้าสื่อสารอย่างชาญฉลาด และดูแลตัวเอง จะเป็นกุญแจสำคัญช่วยให้คุณเอาชนะมนุษย์ Toxic และใช้ชีวิตการทำงานอย่างมีความสุข